ปีหน้าวิวาห์แฟนใหม่ ซาร่าเผยถึงวาดิมพ่อน้องเอมมิลี่ลูกสาวอีกคน เมื่อวันนี้ดาราและนางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีนั้นเปิดใจครั้งแรก ถึงปมร้อนมีลูกสาวอีกคนและปัญหาปมเลี้ยงดูน้องแม็กเวล ลูกชายกับไมค์พิรัชต์ครับว่ากราบขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากซาร่า ส่วนซาร่าแม้โดนต่อว่าก็ยังรับได้ แต่ตอนนี้เรื่องรามไปยังลูกและครอบครัว จึงอยากออกมาปกป้องครอบครัวเท่านั้น โดยอยากชี้แจงในเรื่องถูกกล่าวหาว่ากีดกันพ่อกับลูก จนเรื่องนั้นไปถึงศาล ไม่มีเหตุผลอะไรจะมาให้ลูกเจอกับพ่อ เราต้องเป็นแม่แบบไหนหรอ ถ้าทำแบบนั้น ซาร่าต้องการให้ลูกมีครอบครัวที่สมบูรณ์ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะกีดกัน จากที่ไมค์บอกว่าฟางเส้นสุดท้ายอยู่ที่เรื่องไปดักรอที่สนามบิน และไม่ได้เจอกัน ก่อนไมค์มารอเจอลูกที่คอนโดเวลาบ่ายสาม โดยช่วงนั้นซาร่าและไมค์มีข้อถกเถียงกันตลอด จากนั้นห้าโมงเย็นไมค์ก็โทรมาบอกว่ารอนานแล้ว มารอตั้งแต่บ่ายสาม เราจึงสงสัยว่าทำไมไมค์ไม่ขึ้นมาหาที่คอนโด ทั้งที่เป็นคอนโดของไมค์ โดยตอนนั้นลูกกำลังจะไปว่ายน้ำกับเพื่อน ซึ่งไมค์ยืนยันไม่ขึ้นมาหาบนคอนโด แต่จะให้ลูกลงมาข้างล่างคอนโด จากนั้นลูกก็ได้ลงไปหาและกลับขึ้นมาคอนโด ซึ่งเราก็ตกใจ ทำไมลูกขึ้นมา จึงไปถามว่าทำไมไม่พาลูกไปเลี้ยงวันเกิด ไมค์บอกว่าเหมือนมีคนมากดดัน ซึ่งยืนยันไม่มีใครกดดัน เมื่อถามถึงกรณีของน้องแม็กเวลเวลาเปลี่ยนไป ซาร่านั้นกล่าวว่ามีอยู่วันหนึ่งเราไปเจอไมค์มาหาลูกที่โรงเรียน และไมค์ก็ไป น้องแม็กเวลจึงถามว่าทำไมไม่เอาลูกไปด้วย เราจึงโทรถามและถามไมค์บอกว่าติดธุระ ก่อนมีปากเสียงกันจึงออกไปคุยนอกรถประมาณสองชั่วโมงกว่า โดยมีคำพูดหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกเราไม่ไหว ซาร่าพยายามไม่ให้ลูกรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่ โดยลูกยังมาถามว่าทำไมแม่ร้องไห้ พ่อทำร้ายเหรอ ลูกจะปกป้องเอง เราจึงอธิบายว่าแค่ทะเลาะกัน ไม่มีอะไร ก่อนอธิบายว่าเรารักลูกเหมือนกัน แต่อาจมีความเห็นไม่ตรงกัน โดยลูกสัมผัสถึงปัญหาได้ จึงอาจทำให้ลูกเปลี่ยนไป โดยอาจแค่งอนพ่อเท่านั้น เหมือนบางครั้งก็งอนเราบ้าง ลูกรู้ว่าต้องย้ายโรงเรียน และทำไมต้องย้ายคอนโด โดยลูกจึงถามว่าทำไมพ่อไม่ให้เราอยู่ จึงได้คุยกับไมค์ว่าอยากให้บอกเรื่องนี้กับลูกเอง เพราะเราไม่รู้ลึกๆอะไร ลูกหกขวบแล้ว แต่ช่วงโควิดไม่ได้คุยกันเท่าไหร่ เมื่อถามว่าซาร่ามีคนคบอยู่ ทำให้คุยกับไมค์ไม่เหมือนเดิม และความเห็นไม่ตรงกัน ซาร่านั้นกล่าวว่าทุกบ้านไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันหรือแยกกัน ทุกคนมีความคิดไม่เกี่ยวกับซาร่าจะไปมีคนใหม่ เพราะนี่คือครอบครัวเรา โดยไมค์ก็ทราบเรามีคนใหม่ ซาร่าไม่เคยปิดบัง เมื่อถามถึงครอบครัวใหม่และน้องเอมิลี่ลูกสาวอีกคน ซาร่านั้นกล่าวว่าไม่ตั้งใจจะปกปิด ซาร่าฝากครรภ์และไปโรงพยาบาลปกติ แต่หลังจากได้หมายศาล คือความรู้สึกมันเหมือนจะโดนพรากลูกไป จึงเลือกเก็บเรื่องนี้ไว้ ตอนนี้ยืนยันได้ลูกสาวชื่อน้องเอมิลี่ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตอายุสองเดือนแล้ว สำหรับพ่อของน้องเอมิลี่นั้นเรายังคบกันปกติไม่ได้เลิกลากันตามที่เป็นข่าว โดยเราเป็นครอบครัวกัน พ่อของน้องเอมิลี่ทำงานคล้ายไมค์ โดยเซ็นสัญญาสามเดือนและจะเวนเดินทางไปทำงานหลายประเทศ โดยตอนนี้อยู่ประเทศจีนยืนยันคนที่เป็นข่าว โดยเป็นชาวยูเครน ส่วนเรื่องแต่งงานตอนแรกวางแผนไว้เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่เจอโควิดก่อนทำให้ต้องเลื่อนอาจเป็นปีหน้าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าประเทศได้เมื่อไหร่ โดยตอนนี้น้องเอมิลี่เลี้ยงง่ายส่วนเรื่องย้ายครอบครัวนั้นแฟนใหม่อยู่ไม่เป็นที่เพราะต้องไปทำงานหลายประเทศจึงพูดคุยกันและยกตัวอย่างไมค์ โดยเราอธิบายให้เขาฟังเพราะน้องแม็กเวลก็มีพ่อที่ใช้ชีวิตแบบนี้เหมือนกัน เมื่อถามถึงค่าเลี้ยงดูและข้อเรียกร้องซาร่านะครับกล่าวว่าก็แล้วแต่ความเมตตาของไมค์ที่มีต่อลูก ซาร่าไม่ต้องการอะไรแล้ว เรื่องเงินถ้าพ่อจะให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ไมค์ เราไม่ขอพูดเรื่องเงินซาร่าอยากขอโอกาสทำหน้าที่แม่เราพยายามหลายครั้งที่จะเป็นครอบครัวแต่สุดท้ายมันไปไม่รอดทุกครั้งที่ซาร่าไปมีใครใหม่ไมค์ก็จะพูดตลอดไม่มีได้ไหม ยังเป็นครอบครัวได้ไหม ทุกครั้งซาร่าจะยอมเพราะคิดว่าจะเป็นความสุขของลูกแต่ทุกครั้งที่กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ที่ผ่านมาจะอยู่แบบเงียบตลอดเพื่อลูก จนสุดท้ายมาเจอคนล่าสุดที่คิดว่าทุกอย่างพอแล้ว เมื่อถามถึงยังมีภาพไปงานปาร์ตี้และถูกมองไม่ดูแลลูก ซาร่านะครับกล่าวว่าเมื่อลูกนอนก็จะมีพี่เลี้ยงดูแลเราก็จะไปใช้ชีวิตกับแฟนใหม่เป็นจังหวะที่ลูกนอนแล้วเมื่อถามซ้ำอีกครั้งว่าสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าซาร่ามีแฟนใหม่ทำให้ไมค์ไม่อยากจ่าย ซาร่านะครับกล่าวว่าถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็ตัดแค่เงินที่ผ่านซาร่าสามหมื่นแต่ค่าเรียนของลูกไม่เกี่ยวกับซาร่า เมื่อถามถึงคำพูดของน้องแม็กเวลที่บอกว่าพ่อเตะเราออกจากคอนโดซาร่านั้นกล่าวว่าลูกบอกฟังมาจากเพื่อนยืนยันลูกไม่ใช่เครื่องมือไมค์เจ็บซาร่าก็เจ็บ ลูกเป็นเด็กไม่ควรจะมาเจออะไรแบบนี้ ซาร่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปบอกลูกแบบนั้น ซาร่าคาซิงกินีกล่าวเปิดใจและทิ้งท้ายครับ เป็นอีกหนึ่งข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ